Stop Drug Power
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรภามณีรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนค่ะ ยิ่งห่างยาเสพติดชีวิตยิ่งสดใส ค่ะ ก็เนื่องในโอกาสวันยาเสพติดวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ก็อยากฝากถึงลูกๆทุกคนนะลูกนะว่าให้ทุกคนห่างไกลจากยาเสพติด ลดละเลิกอย่ายุ่งเกี่ยวเด็ดขาดนะคะ เพื่อชีวิตที่สดใสของเราค่ะ สู้ๆนะคะ ลูกๆทุกคน
ใจเรามีค่าอย่าให้ค่ายาเสพติด ขอให้ลูกๆทุกคนลดละเลิกนะคะ จากใจหัวหน้างานกิจการนักเรียนครูถาวรีชัยรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนันทวรรณพันเพชรนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการดูแลกลุ่มบริหารงบประมาณและกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เป็นวันต่อต้านยาเสพติดนะคะ ครูก็มีแง่คิดอยากจะฝากลูกๆทุกคนไว้ว่า ถ้าเราอยากจะมีชีวิตหายใจอยู่นานๆ เราต้องห่างไกลยาเสพติดทุกประเภทนะคะ ฝากถึงลูกๆทุกคนด้วยความห่วงใยด้วยใจจริงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อสิริสุวรรณปานนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะ ของโรงเรียนหาดใหญ่ รัฐประชาสรรค์ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี ก็นักเรียนก็ทราบแล้วว่าเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะคะ ครูก็อยากจะฝากถึงนักเรียนทุกคนนะ ลูกๆยลสนะคะ ว่าที่ ลูกๆหลายคนเห็นในสื่อในโฆษณานะคะ ลูกๆอย่าไปปฏิบัติตามนะคะ ในสิ่งที่ไม่ดีในเรื่องของยาเสพติดนะคะ เพราะยาเสพติดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน เป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพของลูกๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราปฏิเสธได้ เราห่างไกลได้ เราเลิกได้ เราหยุดได้ เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยนะคะ ฝากลูกๆยลสทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ เพื่อตัวเองแล้วก็พ่อแม่แล้วก็เพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ควันม้วนเดียว เสี่ยงหลายโรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูนิชชัยนรคุณค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณค่ะ ครูจะขอฝากสโลแกนสำหรับวันต่อต้านยาเสพติดนะคะ เลิกสูบวันนี้สุขภาพดีทั้งชีวิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายรหัสบัวยิน โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นะครับ รักชีวิตห่วงชีวิตห่างไกลยาเสพติด คิดมากๆแด่เยาวชนทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสฤษดิ์ยิ่งกุลมงคล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ หลีกเลี่ยงยาเสพติด เพื่ออิสระของตัวคุณ
Stop Drug Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด